สวัสดีค่ะฮัโลโหลฮัลโหลสวัสดีค่ะวีลคัมทูอิงลิชคลาสนะคะเย้อิงลิชอินเบดอิงลิชอินเบดภาษาอังกฤษ <laughs> บนเตียงค่ะฮ่า้ฮ่าฮ่าทุเรอเควันนี้เราไปช้อปปิ้งผักและผลไม้มานะคะ S so s o kind of vegetable we what we vegetable have try and a h you kind โอเคเราจะโชว์นะคะว่าเรามีผักอะไรบ้างโอเค e we w e we start now เริ่มเลยนะคะดะดะดะลาลาลาโอ้ What is this? What is this? I don't know. I don't know. <laughs> no, I know. I'm just joking. Okay. Uh, do people see what is this is? Yay! <laughs> this is vegetable and it's called leek. Leek, <laughs> Leek, คือต้นหอมญี่ปุ่นคะ่ะภาษาไทยคือต้นหอมญี่ปุ่นลีกลีกลีก Good very delicious อร่อยมากค่ะเอามาผัดนะคะอร่อยมากมากอร่อยมาก Good next อืมด Oh <laughs> This is very tasty vegetable. มันเป็นผักที่อร่อยมากเลยนะคะ Tasty vegetable. It's called fennel. Fennel. Yeah. Fennel คือคือคือ ต้นผักชีล้อมค่ะภาษาไทยคือผักชีล้อมค่ะชื่อมันจะแปลกๆนิดนึงผักชีล้อมค่ะ good good <laughs> fennel fennel what which one which one which one <laughs> yeah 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 very healthy vegetable what is this this is called broccoli broccoli <Yeah. S 1> นี่คือ broccoli นะคะภาษาไทยเราก็เรียกทับศัพท์เหมือนกันว่า broccoli คะ่ะ broccoli very very healthy เป็นอาหารสุขภาพนะคะทำปรุงได้หลายอย่างนะคะจะเอาไปผัดไปต้มไปนึง่งอร่อยทั้งนั้นเลยคะ่ะ Healthy food. Yeah. <laughs> <laughs> what else we have? Ah yeah. Oh another vegetable. Ooh. What it is? I know the name. Ah what? Eggplant. Oh egg. <Brand. S 2> <Yeah. S 1> นี่คือมะเขือนะคะภาษาไทยเราก็คือะคะมะเ,เ,เขือค่ะมะเขือค่ะมะเขือมะเขือจะไปผัดไปต้มไปนึ่งไปทอดไปอะไรได้ทั้งนั้นนะคะอร่อยมากๆ c style สามารถปรุงอาหารได้หลายชนิดนะคะ Very อร่อยมากๆ มกัมกมกักมัก What else we have What else we have yeah Everybody know this one I think so เขาบอกว่าคนไทยทุกคนรู้จัก I see in Thailand Yeah เขาเห็นในตลาดที่ไทยค่ะ Yeah in English called Bok Choy ภาษาอังกฤษเรียกว่าบ็อกชอย Also very healthy เป็นผักเพื่อสุขภาพนะคะกินกินแล้วจะสุขภาพดีค่ะก็ต้มผัดแกงทอดทำอะไรได้หลายอย่างค่ะ Very delicious one mm hmm. else we have what else we <don> have oh ho oh, oh. ho <laughs> this is fruit นี่เป็นผลไม้นะคะ a lot of vitamin c มากไปด้วยวิตามินวิตามินซีค่ะ it's called orange orange เรียกว่า orange ภาษาไทยก็คือส้มนะคะ Yeah, monkey like orange too. <laughs> Banana and orange, right? Your friend yeah. always light <laughs> everything. Like everything exactly. some orange. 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 La la la. What else we have? ดีส right, <laughs> ์อร่อยมาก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 เขาบอกว่าอร่อยมาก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 นะคะอันนี้ This is called avocado อ h oh, avocado avocado ภาษาไทยเราก็เรียกเหมือนกันนะคะแต่เราเรียกชัดเจนนิดนึงว่า avocado คะ่ะภาษาอังกฤษก็คือ avocado เขาจะมีออกเสียงสูงเสียงกลางอะไรแบบนี้คะ่ะ อะโวคาโด really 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 delicious <laughs> I cannot wait <laughs> <laughs> Are You gonna share with me um, or you eat by yourself Maybe <laughs> Maybe not sure แต่เธอไม่ก o n n a share with me Oh, เขาบอกว่าให้สัญญากับผู้ชมนะคะว่าว่าจะแชร r จะแบ่งเขาไม่ใช่ว่าจะกินคนเดียวโอเค what is t h i s what is t h i s this <S is one of my favorite fruit เออ oh, ของโปรดเขานะคะ and it's called caki fruit caki fruit ลูกพลับเอ่อลูกพลับค่ะบ้านเราเรียกว่าลูกพลับนะคะต้นกำเนิดมาจากทางเกาหลีค่ะลูกพลับ ในตลาดบ้านเราก็มีขายนะคะเดี๋ยวนี้ขายถูกคะ่ะลูกละไม่เท่าไหร่ประมาณไม่เกินสิบบาทนะคะลูกหนึ่งที่ไทยนะคะ delicious. Very delicious อร่อยมากคะ่ะ <laughs> What else we have I don't know you What <mentioned. S 2> else we have Oh <laughs> This is other fruit Yeah. นี่ก็เป็นผลไม้อีกชนิดหนึ่งนะคะ e a ่ yeah. it's called plum ภาษาอังกฤษเรียกว่า plum แต่ว่าบ้านเราเรียกว่าลูกพลุนนะคะลูกพลุน for healthy or not all fruit healthy เขาบอกว่าเป็นผลไม้เพื่อสุขภาพเหมือนกันกินแล้วจะทำให้สุขภาพดีคะ่ะ ลูกพลุน English call e d what again please plum oh plum นี่นะคะลูกพลัม very delicious <laughs> <laughs> what else we have what else we have บั n นีฟู้ดบั้นีฟู้ดอาหารฟู้ดโอ้ t ี่สั e ป a รด e ช e yeah ช e แ h y e a ร์รี่เ e ลที่แวเป็นผักเพื่อสุขภาพนะคะกินแล้วสุขภาพดีมากอันนี้ It's called carrot อ๋ carrot นี่คือแครอทนะคะบ้านเราก็เรียกแครอทเหมือนกันแต่ไม่ได้ออกเสียงเหมือนเขาเราจะออกเสียงแครอทแบบชัดเจนเลยไม่ใช่แคลลอท <laughs> yeah, monkey like carrot too. Yeah, he Your loves, carrots loves carrots too. Your friend loves every fruit. Yeah, <laughs> he vegetable, right? Like. Yeah, you get some later. <laughs> what else we have? What else? What else? <coughs> Ah, finish finish we finish already oh that went fast yeah yeah, yeah. oh ho, very fast finish Leo Maka. ค่ะว wow we gonna have more lesson English in bed so don't worry we bring more fruit and vegetable ค่ะเราจะมีการสอนภาษาอังกฤษกันอีกนะคะในเลสันต่อไปบทต่อไปค่ะ ก็จะมีผล,ลไม้มีผักมาให้ดูอีกนะคะมา,มาสอนอีกค่ะโอเค So see you soon! Learn English Very easy! No pressure! And see you next time! Bye-bye! <Okay. S 2> วัสด,ดีมีความสุขค่ะพ <laughs> บกันใหม่วีดีโอหน้านะคะ ฝากบอกเพื่อนๆมากดติดตามเป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์ให้เราด้วยนะคะขอบคุณค่ะ